สวัสดีทุกท่านทุกคนครับ เบิ่งกับข้าวเฮา พุ้นนะ เอ้ย ต้มเลือดหมูตำบักถั่ว คักขนาด คักขนาด มา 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 แซ่บๆ นำกันครับ ทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนเด้อ มา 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 แซ่บๆ นำกันครับ นี่ผมกินไปแล้วจ้ะ
จ้า
แซ่บ
แซ่บพี่น้อง ตกทางแป้งแบบ เย็นสบาย
ใส่บักแตงโมก็ว่าเอาแตงโม
ตั้งใจมาแล้วดอกมัน น้ำบ่มี
หลายแล้ว
น้ำมันชอบ เนาะพี่น้อง ไปเอามาแตงโมกันเด้อ ขาดน้ำตาลก็ได้
ต้มเลือดหมูแซ่บๆ
อันนี้คือหยัง
น้ำลำไย แตงโมมาแล้วครับ มาแล้ว แตงโมมาแล้ว แซ่บขนาดพี่น้อง กินเบิดเด้อเจ้า
พอแล้ว
แซ่บแฮง
เผ็ดละ
ตำบักถั่วหวาน
บักถั่วมันอวบ เห็นไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาจ้ะ
แม่บ้านต่างแดน
แม่บ้านต่างแดนเหรอ มามามาค่ะแม่บ้านต่างแดน ที่โน่นเวลาเท่าไหร่คะตอนเนี้ย
อ่านชื่อแล้วบอกแต่ว่าผมว่าแต่เราอยู่เมืองนอก อีสานบ้านเราเนี่ย
จักโมงจักยามเนาะอยู่พู้นน่ะแม่บ้านเอ้ย
แซ่บอยู่ครับ มามา ขอบคุณเลยครับตำบักถั่ว
แซ่บจ้า ทั้งคุณจักโมงอะคะ
ต้มเลือดหมูพร้อม บักถั่วบักถั่วอวบๆ ตำมาแล้วหวาน
บ่ได้กินตำบักถั่วโดนละ
อยู่อย่างเดียวข้อยบ่ได้ซื้อผักมานำ
อ๋อ ญี่ปุ่น5 โมงครึ่ง
ครับผม ขอบคุณครับ
จ้า มันก็ยัง
นี่จักโมงเหรอ
3 ทุ่มกว่า เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเด้อ อุ้ย 4 ทุ่ม 26 4 ทุ่ม 26
4 ทุ่ม 26
อุ้ยต่างกันจักชั่วโมง 4 ชั่วโมงบ่
5 โมงเจ้าก็เบิ่งขึ้นละ เจ้าก็ไล่เบิ่งเด้อ 5 ชั่วโมงผมว่า
นับเด้อ 6 7 8 9 10 11 12 โอ้ ต่างกัน 6 ชั่วโมง
กำลังกินข้าวแลงมันนั่นน่ะเพิ่นน่ะกำลังสิเลิกงานน่ะ
เพิ่นกำลังกินข้าวแลงแล้วเพิ่น 7 โมงครึ่งอะ
โอ้ เขาก็กินข้าวเดิกอยู่
อันนี้กินข้าวดึก
บ่ได้กินข้าวแลงกินข้าวดึก
สำบายดีอยู่บ่จ้า บ้านเฮาตอนนี้กำลังหน้านา
นู่นดอก เห็นกระดูกเล้งกันนั่น
ตำบักถั่วแซ่บๆ
คักขนาด ขอบคุณด้วยครับเด้อ
พอละ
เวลาข่อยละลดลงลดลง
<laughs> กินแล้วป่ะ นี่ถูกคน ทำไมบ่
อ๋อ มาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
มาเด้อจ้าเด้อ รอบดึก ข้าวแลงสองคนนี่ 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม เที่ยงคืนล่ะ คาแต่เวียก
ข้าวเด้อ ข้าวเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณครับ ตำบักถั่ว ต้มเลือดหมู เดี๋ยวจะกระดูกแล้ว
กินบักแตงโมละ
ใช่นะ กระดาษปะ เดียวก็พอ ไปดึงยังไงอ่ะนะ
บาง
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย